คุยกับทางผอ.แล้วก็ร้อยเวรว่ามีเรื่องอะไรเหรอทางผอ.ว่าเด็กนักเรียนเนี่ยโพสต์เรื่องอาหารก็เลยทำให้ โรงเรียนเสื่อมเสีย แล้วหลังจากนั้นผมก็มาคุยกับเด็กที่กำลังนั่งรออาจารย์ก็บอก
ครับ
มันพวกเราไม่ต้องกลัวถ้าสมมติว่ามีอะไร ก็อาจารย์จะเข้ามาช่วย
คนดีมีอยู่จริงวันนี้ครับเราจะไปเรียนรู้จากความมุ่งมั่นที่จะธำรงไว้ซึ่งความเสมอภาคและความยุติธรรมในสังคม ผ่านเรื่องราวของนักปกป้องสิทธิมนุษยชน ชายผู้ต่อสู้เรียกร้องเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ภาคเหนือ ศาสตราจารย์ดร.ทองทิพย์แก้วใสครับ อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์เล่าพื้นเพอาจารย์ทองทิพย์เนี่ยเป็นคนที่นี่เลยหรือเปล่าครับที่แม่สะเรียงครับ
แท้จริงแล้วผมเป็นคนเผ่าละวาครับ
ครับ
ก็ได้มาเกิดที่แม่เสรียงนะครับตอนที่พ่อแม่มาใหม่ๆก็ยังไม่มีชาวบ้านมาเยอะแยะอยู่ขนาดนี้เนาะก็มาบุกเบิกที่นี่มาอยู่แล้วก็จนถึงที่โบสถ์ที่นี่ด้วย
และได้มีโอกาสเข้ามาเรื่องของการเป็นครูสอนศาสนาเป็นผู้นำทางศาสนานี้อย่างไรบ้างครับ
ผมก็ไปสอบเป็นเจ้าที่ของมูลที่สุพรรณิมิตรแห่งประเทศไทย หลังจากนั้นผมก็ได้ย้ายไปเป็นเจ้าที่โครงการของสุพรรณมิตรที่แสงสัจธรรมที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก็กลับมาเป็นทำหน้าที่เป็นศิษยาภิบาลเป็นผู้นำของโบสถ์ที่นี่มา 34 ปี
เพราะความศรัทธาในความเป็นเพื่อนมนุษย์ ความต้องการเอาชนะทุกความอยุติธรรม และความต้องการที่จะยืนหยัดอยู่เคียงข้างชาวบ้านที่กำลังท้อแท้หรือหมดหนทางในการต่อสู้ ดร.ทองทิพย์จึงเป็นอีกหนึ่งบุคคลต้นแบบที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ เป็นนักพิทักษ์สิทธิ์ที่ไม่เพิกเฉยต่อความไม่เป็นธรรมและพร้อมที่จะเดินหน้าสู้อย่างเต็มที่ เพื่อชาวบ้านเพื่อชุมชนที่เขารักครับ อาจารย์ครับเรื่องของการร้องเรียนก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องดูแลเรื่องของสิทธิเด็ก
ครับ
กับเด็กๆนักเรียนด้วยอย่างที่โรงเรียนที่เรามาตรงนี้ก็มีเรื่องของการร้องเรียนด้วยใช่ไหมครับ
มีร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเด็กเนาะถูกทางผอ.คนเดิมนะครับไปดำเนินคดีเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยก็คือโพสต์เรื่องอาหารแล้วก็มีการแชร์กันพอได้ทราบข่าวปุ๊บเนี่ยผมก็ไปคุยกับทางผอ.แล้วก็ร้อยเวรว่ามีเรื่องอะไรเหรอทางผอ.ว่าเด็กนักเรียนเนี่ยโพสต์เรื่องอาหารก็เลยทำให้ โรงเรียนเสื่อมเสียผมก็บอกว่าแล้วผอ.จะเอายังไงต่อไปผอ.บอกว่าถ้าเด็กยอมลบโพสต์เนี่ยเขาก็จะยอมถอนแจ้งความผมก็บอกกับทางผอ.ว่าถ้าเด็กลบโพสต์ผอ.ถอนแจ้งความแล้วห้ามเอาเรื่องเด็กหรือว่าลงโทษเด็กหรือว่ากลั่นแกล้งเด็กนะแล้วหลังจากนั้นผมก็มาคุยกับเด็กที่กำลังนั่งรออาจารย์ก็บอก
ครับ
มันพวกเราไม่ต้องกลัวถ้าสมมติว่ามีอะไร ก็อาจารย์จะเข้ามาช่วยอีกวันหนึ่งนะครับก็เด็กก็มีการประท้วง <laughs> ขับไล่ผอ.คนเดิมเนาะ
ครับผม
ที่จะออกไปตอนนั้นทางปปช.ก็ได้เข้ามาก่อนผมละก็มาร่วมด้วยมาฟัง สิ่งที่เด็กได้เล่านะครับหลังจากเหตุการณ์วันนั้นนะครับผมก็ได้ทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมให้กับเด็ก
ครับผม ซึ่งณปัจจุบันก็มีการปรับปรุง อาหารกลางวันเด็กก็ดีขึ้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับ ก็มีผลดีต่อโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศคือตั้งแต่วันนั้นก็คือว่าทาง
ครับผม
มูลที่ราชประชานุเคราะห์ก็ให้ก็คือว่า ทุกเมนูทุกมื้อเนี่ยต้องส่งเข้าเพื่อที่จะตรวจสอบก็เป็นผลดีจากสิ่งที่เรา
ครับผม
ได้ช่วยเหลือ
นอกจากการทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการประสานความช่วยเหลือและเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกลแล้วนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนพันธกิจในการปกป้องสิทธิเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นกลุ่มบุคคลที่มีแนวโน้มที่จะถูกละเมิดสิทธิ์ได้ง่ายครับ อนาคตล่ะครับแล้วเราอยากจะฝากใครบ้างที่จะให้แบบช่วยกัน ดูแลสังคมนี้ให้มันดีขึ้น
ครับ
แล้วก็มีปัญหาต่างๆช่วยกันแก้ไปได้
คือก็อยากจะฝากถึงทุกคนเนาะที่อยู่ในสังคมในทุกสังคมนะครับว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้น รอบตัวเราเนี่ยอย่าให้เรานิ่งเฉยต่อปัญหาที่มันเกิดขึ้นความทุกข์ยากลำบากของคนที่กำลังเผชิญรอบข้างเรา ก็ให้เราที่จะหันมาใส่ใจให้ความสนใจอย่าไปคิดว่านั่นไม่ใช่ปัญหาของเราไม่ใช่ลูกหลานเรานะครับแต่ว่าให้เราทุกคนว่าทุกคนคือพี่น้องที่เมื่อเขาทุกข์เราก็ควรที่จะ ช่วยเหลือเขานะครับไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยหรือว่า ให้คนเหล่านั้นต้องเผชิญกับความทุกข์ปัญหามันเกิดขึ้นมากมายทุกสังคมเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีใจตระหนักถึงว่าทุกคนคือคนที่เราเป็นเพื่อนที่เราต้องดูแลต้องเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน
ครับ
เราก็ควรที่จะมีความรักต่อคนทุกคนที่อยู่ในเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมสังคมเดียวกันที่จะเข้ามาช่วยเหลือเขาในสิ่งที่เราสามารถช่วยเหลือกันได้
ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนปปช.